สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็จะมาทำผัดพริกแกงกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ หมูที่เราเตรียมไว้ที่เราจะเอามาทำผัดพริกแกงกระดูกหมู อันดับแรกเราก็จะเอากระดูกหมูมาหั่นก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะทำเยอะหน่อยกินหลายคน หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นกระเทียม หั่นให้มันเป็น แม่นๆ ชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆบางๆอ่ากระเทียมแล้วก็หั่นเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็คือพริกแกงที่เราตำไว้แล้ว พริกค่ะ พริกสองอย่าง อ่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลย อ่ะเอาน้ำมันใส่ก่อน ใส่อีกนิดนึงรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วเราก็เอาพริกแกงนี่นะคะ พริกแกงที่เราเตรียมไว้ลงไปใส่ คนมันไป คนให้พริกแกงมันหอมนะคะ แล้วก็เอากระเทียมไปใส่เลยนะคะเตรียมใส่ให้หมดเลยนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็เราก็เอาน้ำตาลน้ำตาลที่เรา เครื่องปรุงนะคะที่เราเตรียมไว้ หนึ่งช้อน เวลาเราผัดพริกแกงเราก็เบาไฟกลางๆนะคะค่อยๆค่อยๆผัดไป เรื่อยๆให้พริกแกงมันหอมแล้วเราก็ใส่ ซอส เดี๋ยวซอสเดี๋ยวใส่ใส่ช้อนตวง หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนก่อนนะคะเดี๋ยวเวลา ผัดเสร็จแล้วเราค่อยชิมอีกทีเราค่อยปรุงอีกทีแล้วก็ น้ำปลา หนึ่ง น้ำปลาสองช้อนก่อนนะคะ เราก็ผัด ให้พริกแกงหอมผัดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างผัดนะคะเราก็มาหั่นพริก ต่อ พริกแกงก็เริ่มหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาหมูใส่นะคะหมูที่เราหั่นไว้แล้วก็เอามาใส่ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ก็จะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ ใส่พริกแกง ประมาณถ้วยเล็กๆ นี่เราก็เร่งไฟนิดนึงไฟกลางๆ ค่ะ แล้วเอา เราก็เติมน้ำ ก็ใส่พริกนะ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้เพิ่มไปหน่อยนึง แล้วรอให้มันเดือด ให้หมูสุก เดี๋ยวเราก็มาคนสักหน่อย ให้ข้างบนลงไปอยู่ข้างล่าง ให้ข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน <laughs> วันนี้ก็จะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ เพราะว่า ลูกบางคนกินไม่ ไม่ค่อยเผ็ด ก็จะใช้พริก พริกเป็นเม็ดโรยไปอีกทีนึง ให้มันดูเป็นสีสัน ถ้าใครอยากกินเผ็ดๆก็ พริกนี่ค่ะ พริกที่เป็นชิ้นๆน่ะก็กินได้เลย มันก็เผ็ด นี่ค่ะ หมูก็เริ่มสุกแล้วก็ให้มันเปื่อยอีกนิดนึง ให้เปื่อยอีกนิดนึง ผัดพริกแกงกระดูกหมูนี่มันก็ทำไม่ยากนะคะ ถ้าหาก เอ่อ มันเครื่องแกงอะไรมันก็พริกแกงที่ ถ้าเราไม่มีเวลาตำเราก็ซื้อจากตลาดแล้วก็มาใส่ มาใส่ เอ่อ กระเทียม เพิ่มสักหน่อยนึง มันก็จะอร่อยยิ่งขึ้น นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมสักหน่อยนึง ปิดไฟเลย อืม มันก็พอดีเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม หวาน หวานนิดๆ ไม่ ไม่ได้หวานมากนะคะ ที่ใส่เข้าไปเนี่ยคือหวานนิดๆ แล้วก็เค็มนิดๆ อืม รสกลางๆ อร่อยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยกันนะ แล้วก็เปลี่ยนช้อนก่อน ช้อนนี้ตะหลิวนี่มัน มันแบน ต้องเอาช้อน นี่มาตัก วางก่อน <laughs> หนัก มันเยอะ หนัก นี่ค่ะ น่ากินนะคะ น่ากิน น่าทาน น่าอร่อย <laughs> แม่ว่า มันก็อร่อยอยู่นั่นแหละ เอาผัก วางให้ดู น่ากิน อ่า แล้วก็พริก เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงกระดูกหมู น่ากินน่าทานนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปกินให้ดูกันนะคะ นี่ลูกหลานมากินด้วย อ่า
วันนี้แม่ทำอะไรกิน
มานี่ อ่า พริก อ่า พริกแกงกระดูกหมู
ลองกินเนื้อดูก่อน ถ้าแบบว่าเผ็ดเดี๋ยวหนูลองกินน้ำก่อน
มา ยายก็หิวแล้ว มา มา มากินด้วยกันทุกคน <laughs> โตเป็นสาวแล้วต้องกินได้ดิ เผ็ดนิดเผ็ดหน่อย
ย่าไม่กินผักเหรอ
กะพอดีไม่เผ็ดเราก็กินได้อย่างเงี้ยไม่เผ็ด
ได้ได้แค่พอกินได้อยากลองกินเป็ดได้
เนาะ
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เนี่ยย่าย่าชอบกินกับผัก
กาด
กินต้นหอมหน่อย
ผักกาดเหรอ
เป็นอย่างเงี้ย
นี่ผักกาดหอม
แต่แค่กินตรงนี้
ผักมีประโยชน์ลูก
เมื่อวานหนูก็กินผักนะ
อันนี้กระดูกหมูแม่ซื้อโลมาเท่าไหร่
ซื้อสองเที่ยวลูก เที่ยวแรกไปซื้อฝนตก
เติมน้ำหน่อย
กลับมาเอาตังค์ที่บ้านอีก แล้วก็กลับไปซื้ออีก โอ้โห ฝนตกหนัก
ถาม
ถาม
น้ำหน่อยน้ำ
คำถามที่ไม่ได้คำตอบ
ช่างไม่ใช่ ไม่ใช่ มัน มันไม่ได้ช่างทีเดียวลูก คือ
เนี่ยอันเนี้ยเท่าไหร่
อืมอืมเที่ยวแรกแม่ไปซื้อ แม่ปั่นจักรยานไปซื้อนะ แม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นั่งรถไป
อ๋อตอนนั้นแหละ
เออ
นึกออกแล้วที่ย่าออกไปทำไม
ฝนตก ถือตังค์ไปร้อยหนึ่ง
ได้บ่อย แม่ถามเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ถือตังค์ไปร้อยหนึ่ง แล้วเห็นกระดูกหมูสวยๆ ก็เลยซื้อกระดูกหมูเส้นหนึ่งตอนแรก เส้นหนึ่งก็หกสิบบาท แล้วทีนี้ ก็เลยเออนึก
กว่าจะได้คำตอบ
ไอ้เนี่ย
ค่ะ
ทำผัดพริกกระดูกหมูดีกว่าก็เลย ถีบจักรยานเข้ามาเข้ามาในบ้านแล้วฝนก็ตก
เริ่มเผ็ดแล้ว
แล้วก็มาเอาสตังค์ไปอีกร้อยหนึ่ง
ฝนตกหนัง
แล้วก็สองเส้นสองเส้นก็คิดเก้าสิบห้าบาท
สรุปรวมทั้งหมดเท่าไหร่
<laughs> รวมทั้งหมดนี่นะ ร้อย
คำถาม
ร้อยแปดสิบ ทั้งหมดนี่ร้อยแปดสิบเอ๊ะมันถูกป่ะเนี่ย เก้าสิบห้ากับหกสิบ
อย่านับเลขวะ
นับเลขยังไงวะเนี่ย
เอาใช่
เก้าสิบห้าใช่ไหมก็ร้อยสี่สิบห้าถูกไหม ประมาณนี้แหละ
เต้ยบวกเลขให้ยาย
อะไร
ก็ได้หมูประมาณนี้มาทำกิน
แก้หนูเคยคิดเมื่อกี้เอง
เต้ยตอบไหมตอบเท่าไหร่
อันนั้นตอบ
ให้โอกาสคิด
อันนั้นสูงกว่าหนู
ให้โอกาสคิด
อร่อยนะ โอ้ยเดี๋ยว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 ย่าคิดเองก็ได้
เก้าสิบบวกห้าก็ได้
หกสิบ
เก้าสิบห้าบวก
เก้าสิบร้อยหนึ่งร้อยสี่ห้าค่ะ
อะไร
ก็หนูยังไม่ได้เรียนแบบนี้นี่
ให้เต้ยมันตอบอันนั้นรู้อยู่แล้วแหละ
แล้วทำไมไม่ตอบล่ะ
อ่าเท่าไหร่ละเธอ
เท่าไหร่
ย่าตอบไปให้แล้วนี่
มันใช่ร้อยสี่ห้า อ่ะท่านผู้ชมช่วยช่วยตอบ
งง
เก้าห้ากับหกสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง
หนูยังงงเลยอ่ะ หนูยังงงเลย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้านี่หว่าถูก
ทำไมของไม่
ย่าคิดเอง
ถูกต้องค่ะ
แต่เดี๋ยวย่า
สรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่
สรุปแล้วก็อ่ะอ่ะย่าให้ย่าให้ย่าให้โอกาสเก้าสิบห้าบวกหกสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
คิดก่อนคิดทวนทวนก่อนก็ได้
สาม
เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบบวกหกสิบ
ก็เห็นย่าตอบเมื่อกี้นี่
เก้าสิบบวกหกสิบเป็นเท่าไหร่
ถ้ามีกระดาษหนูขอก่อน
ไม่ต้องกระดาษใช้หมอง
เก้าสิบ เก้า
ใช้
หนู
สิบ
หมอง
จำไม่ได้
อุ้ยเผ็ดเผ็ดไปเก้าสิบบวกหกสิบเป็นเท่าไหร่เอาให้ครบร้อย
ไม่เผ็ดเลยมันเผ็ดตรงไหน หมดเวลา
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ขี้โกงวะเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกงหนูไม่มีอะไรเลย
ย่าบอกไปแล้วไง
หนูไม่ได้ยินนะ เมื่อกี้หนูตอบหนึ่งร้อยห้าสิบ
สรุปเท่าไหร่
โอเคโอเค
สรุปเท่าไหร่
อ่ะให้สรุป
ได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ถูกต้องเก่ง
แม่เฉลยไปแล้วอะ
หนูจำไม่ได้ค่ะเอา
ทุกคนชอบก็เอาไปทำกินกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
กินอยู่
กินอยู่
อยู่กับ
กับบ้านด้วยนะ
กับบ้านด้วยนะคะ
บ้านนะคะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จำไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็จะมาทำเอ่อเอ่อ <laughs> โอ้
อะไร
ขำอยู่ตลอดเลย